ณรงค์ศักดิ์พุทธชาติ เกษตรกรหมู่ที่ แปด ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองพิจิตร ตรวจดูนาข้าวในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ที่ใกล้ถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยว แปลงนาแห่งนี้คือหนึ่งในแหล่งผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ตามโครงการส่งเสริมปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าว สหกรณ์การเกษตรเมืองพิจิตรจำกัด ที่ณรงค์ศักดิ์เป็นสมาชิกอยู่ แปลงนาที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในโครงการแห่งนี้ณรงค์ศักดิ์เกษตรกรเจ้าของแปลงบอกว่า มีการดูแลและปฏิบัติอย่างดีตามขั้นตอนและมาตรฐานที่สหกรณ์กำหนด เพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ตั้งแต่การลงแปลงเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าว ไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว
ตั้งแต่หว่านข้าวลงในนาแล้วก็ฉีดยาคุมระยะข้าว เจ็ดถึงสิบ วันหนึ่งครั้ง แล้วก็มีการตัด ข้าวปนวัชพืชอีกสี่ระยะ ระยะที่หนึ่งคือ ระยะข้าวแตกกอหรือหนึ่งเดือน และระยะข้าวตั้งท้อง คือหกสิบวัน และระยะข้าว กำลังโผเพ ระยะนั้นจะเห็นข้าวดีด ขึ้นเยอะข้าวปลอมขึ้นเยอะตอนนั้นเนี้ยแล้วพอครั้งที่สี่ก็ระยะโน้มรวงระยะที่เหลืองนี่ครับ สี่ครั้ง
การส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี เป็นโครงการหนึ่งที่ตอบสนองยุทธศาสตร์ของจังหวัดพิจิตร ในด้านการผลิต การแปรรูปและค้าข้าวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยในแต่ละปีเกษตรกรจังหวัดพิจิตรมีความต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวถึง สี่หมื่นสองพัน ตันต่อปี เนื่องจากมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวมากถึง สองล้านหนึ่งแสน ไร่ ขณะที่การผลิตเมล็ดพันธุ์ภายในจังหวัดมีเพียง ห้าพัน ตันต่อปี หรือเพียงร้อยละสิบสองของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรใช้เพาะปลูกเท่านั้น ประกอบกับพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรใช้อยู่ส่วนใหญ่ เป็นเมล็ดพันธุ์เก่า ปลูกซ้ำหลายๆปี ให้ผลผลิตต่อไร่ต่ำ รวมทั้งการกระจายเมล็ดข้าวพันธุ์ดี มีความเหมาะสมกับพื้นที่ยังมีน้อย จึงเป็นที่มาของโครงการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์การเกษตรเมืองพิจิตรจำกัด สหกรณ์การเกษตรเมืองพิจิตรจำกัด เป็นสถาบันเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการก่อสร้างโรงงานปรับปรุงประสิทธิภาพและคุณภาพผลิตผลการเกษตรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยงบประมาณเริ่มต้น สิบหกล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท มีการดำเนินงานโดยคณะกรรมการสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ขั้นตอนหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กำหนด อาทิ จัดหาเมล็ดพันธุ์หลักให้สมาชิก ทำแปลงพันธุ์ หาแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำบริการสมาชิก การควบคุมมาตรฐาน โดยคณะอนุกรรมการตรวจแปลงพันธุ์ การซื้อคืนและการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ โดยไม่มุ่งเน้นที่ผลกำไร ปัจจุบันสหกรณ์มีการส่งเสริมให้สมาชิกผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี มีความเหมาะสมกับพื้นที่ ต้านทานเพลี้ยกระโดด และลดปัญหาข้าวปลอมปน จำนวน ห้า สายพันธุ์ คือ กขยี่สิบเก้า กขสี่สิบเอ็ด พิษณุโลกสอง พิษณุโลกแปดสิบ และสุพรรณบุรีสาม มีสมาชิกเกษตรกรร่วมโครงการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าวกับสหกรณ์จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเพิ่มเป็น สามสิบห้า ราย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับปีที่ผ่านมานะครับเราก็ดำเนินการนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่เศษนะครับ ในการให้สมาชิกเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็มีสมาชิกหกสิบกว่ารายนะครับปีที่แล้วเราได้เมล็ดพันธุ์เข้าโรงงานเนี่ยประมาณสองร้อยรายประมาณสองร้อยตันนะครับแต่มันไม่พอจำหน่ายกับเกษตรกรและสมาชิกนะครับเนื่องจากปีแล้วเราประสบปัญหาเพลี้ยกระโดด นะครับภัยแล้งนะครับปีนี้เราก็เลยแก้ปัญหานะครับตอนนี้เราแก้ปัญหาอยู่คือตอนนี้ให้สมาชิกทำแล้วสามสิบห้ารายพื้นที่สี่ร้อยกว่าไร่นะครับโดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยที่ต้านทานเพลี้ยกระโดดนะครับยกตัวอย่างเช่นกขยี่สิบเก้านะครับกขสี่สิบเอ็ดนะครับและตอนนี้เรากำลังขออนุญาตตัวใหม่คือกขสามสิบเอ็ดซึ่งต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ
โครงการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์การเกษตรเมืองพิจิตรจำกัด ไม่เพียงตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพิจิตรเท่านั้น แต่ยังสร้างภูมิความรู้ เทคโนโลยีการเกษตร และสร้างรายได้ที่มั่นคงในอาชีพเกษตรกรให้กับสมาชิกอีกด้วย
ไม่ต้องหาไอ้ตลาดเลยครับ มาถึงปุ๊บ ข้าวเราผ่าน พันปนไม่มี เกี่ยวแล้วได้ตังค์เลยครับราคาที่มาตรฐานนะทำให้ผมเกษตรกรเนี่ยอยู่ได้เลยครับ ครับมีความมั่นใจครับ ตันละหนึ่งหมื่นบาทครับ
แม้ในวันนี้สมาชิกร่วมโครงการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าวของสหกรณ์การเกษตรเมืองพิจิตรจำกัด จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวของเกษตรกรทั้งจังหวัด เป็นความท้าทายในอนาคตที่สหกรณ์จะเพิ่มขีดความสามารถ และขยายผลการดำเนินการโครงการดังกล่าว ให้ครอบคลุมและเพียงพอต่อความต้องการ รวมทั้งการตอบสนองยุทธศาสตร์ของจังหวัดพิจิตรให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดต่อไป